ทีมชาติไทยแพ้เข้าใจได้ แต่ไอเบอร์10มาทำร้ายเพื่อนร่วมอาชีพแบบนี้ขออนุญาตนะ โคตรทุเรศ ทีมชาติไทยน่าเสียดายพ่ายในนัดชิงคิงส์คัพครั้งที่ 51 ที่กาญจนบุรีไป0-1 ให้กับอิรักที่เหลือ 9 คน ใบแดงแรกของอิรักเนี่ยคือโดน 2 เหลืองแล้วออกนะตัดเกม 2 จังหวะเลยแล้วก็โดนไล่ออกไป แต่จังหวะใบแดงที่2เนี่ยใบแดงโดยตรงนะไม่รู้จะพูดยังไงดีเตะตัดขาชนาธิปสรงกระสินธ์แบบเข้าข้อพับด้วยมันทำร้ายเพื่อนร่วมอาชีพได้จริงๆ มาคอมเมนต์บอกกันได้นะว่าทุกคนอยากพูดอะไรถึงหมายเลข 10 ของอิรักคนนี้ที่ทำน่าเกลียดแบบนี้ใส่ทีมชาติไทยและชนาธิปสรงกระสินธ์ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับทีมชาติอิรักทุกคนยกเว้นไอหมายเลข 10 คนเมื่อกี้ด้วยขอให้โชคดีครับในการคัดเลือกไปเล่นฟุตบอลโลกก่อนพูดถึงรูปเกมมาดูการจัดตัวของอิชิอิลงสนามตัวจริงวันนี้ก่อนนะครับปีกขวาเนี่ยใช้ธีรศักดิ์เผยพิมายมายืนยังพอทนครับแต่กองกลางตัวรุกใช้ปรเมศอาจวิไลมายืนกองกลางตัวรุกนี่พอเลยนั่นแหละการจัดตัวของโค้ชอิชิอิแกยังเป็นคำถามกับแฟนบอลไทยตลอดมาเลยไม่รู้ว่าแกจะได้คุมทีมอีกนานแค่ไหนเหมือนกันนะถึงแม้สถิติจะดูสูสีกันครับครองบอลหรือการจ่ายบอลเนี่ยไม่หนีกันมากแต่ว่าอิรักเนี่ยจบสกอร์แล้วมันดูน่าอันตรายมากกว่าทีมชาติไทยเยอะเลยจบสกอร์ไปกว่า 15 ครั้งของอิรักนะ 10 ครั้งขึ้นไปเนี่ยมาจากลูกเปิดมงเปิดมุมอะไรว่าไป แต่ไปไปมาๆไทยได้ขึ้นนำก่อนในครึ่งหลังครับมาจากจังหวะที่สุภโชคสารชาติครับเก็บบอลเก็บตกจากชนาธิปมาได้แล้วปั่นเข้าไปฉลับแล้วโกเขาเซฟมาเข้าทางเจริญศักดิ์วงกรครับซ้ำไปแต่ว่าสุดท้าย VAR กลับมาย้อนเช็คครับว่าล้ำหน้าตั้งแต่จังหวะสุภโชคสารชาตินะซึ่งจังหวะเจริญศักดิ์วงกรก็ล้ำหน้าเหมือนกันพอทำไม่ได้ก็โดนครับหมายเลข 8 ของอิรักครับเปิดบอลเน้นๆเข้ามาโดยที่มิเคลสันเนี่ยประกบตัวห่างนิดนึงครับเสียจังหวะแล้วก็หมายเลข 10 คนดีคนเดิมที่เดี๋ยวมาว่ากันนะหม่งเข้าไปเป็นประตูนำ 1-0 และเป็นประตูเดียวในเกมนี้แล้วท้ายเกมก็มีชุลมุนจากจังหวะใบแดงของไอเบอร์10เนี่ยแหละคือดูภาพช้ายังเจ็บแทนเลยอ่ะแบบไม่รู้เลยว่าจังหวะนั้นคิดอะไรอยู่เล่นหวดเข้ามาแบบนี้มันทำร้ายเพื่อนร่วมอาชีพจริงๆนะแต่ยังมีข่าวดีเล็กน้อยนะที่ชนาธิปเนี่ยยังพอจะพันขาแล้วก็ลงน้ำหนักได้เดินไปรับเหรียญอะไรงี้หวังว่าจะไม่เจ็บอะไรมากครับส่วนหมายเลข10เนี่ยคือถ้าเกิดว่ามันย้อนแบนได้หรือว่าอะไรเนี่ยควรอย่างมากเลยนะทีมชาติอิรักควรพิจารณาอย่างสูงเลยบอกเลยถ้าเกิดว่าลีซอร์กับดัสกรอยู่ในสนามนะทีมชาติไทยโดนใบแดงเพิ่ม2ใบแน่นอนนะไอ้เบอร์10เนี่ยไม่รอดแน่